สบายใจ งงอะไรแตงโม ฮะ มองหน้า มองหน้า งง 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 ไม่รู้ว่า คิดอะไรอยู่ <laughs> ไม่ต้องมาแล้ว จิกเจ็บนะ ฮะ อืม กินหญ้าไป ฝึกกินหญ้าหน่อย โอ้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้หาผักมาให้กิน โอ้ เก่งมาก โอ้ กินแล้วสะบัด อ่า มีคนเขาบอกว่า กินหญ้า กินหญ้านี่กินเหมือน อ่า แพะเหมือนวัวเลยครับ ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่าแต่ ต้องลองดูครับ เผื่อจะได้ไม่ต้อง อ่า หาเครื่องตัดหญ้า <laughs> ไปนู่นเร็ว แตงโมไปนู่น เออ นะครับ อย่างเงี้ยดูเขากินครับ โอ้โห น่ารักครับช่วงนี้ น่ารัก น่ารัก ตัวสูงแล้วก็ชอบวิ่งตามคน กลัวอย่างเดียวครับ กลัวหมา ไม่ แตงโมไปนู่น แตงโมไปกินหญ้าไป อืม เนี่ย แหม เห็นไหมครับ กิน จิกแรงมาก สามารถดึงหญ้าขาดได้นี่แสดงว่าก็ค่อนข้างแรง ดูกินฮะ ไม่ค่อยจะ คุ้นคนนะเราอะ คุ้นคนนะเราอะ กลางคืนนี้ก็ให้นอนในตะกร้านะครับ นอนในตะกร้า ถ้าช่วงที่เราตื่นนี่เราก็จะใส่ อ่า ใส่กางเกงให้เขา ใส่แพมเพิร์สให้เขา แล้วก็ปล่อยไว้ในห้องเลยครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณ สองสาม ชั่วโมง ก่อนที่จะต้องเปลี่ยน อ่า กางเกงให้เขาใหม่ กางเกงเขานี่ก็เอาถุงเท้าทำนะฮะ <laughs> ก็คือไม่ให้มันเลอะห้องเฉยๆครับ ส่วน ส่วนมันแห้งอะไรไหม มันก็คงไม่แห้งนะฮะ ก็พอใส่ได้ช่วงนี้คือตัวเขาเล็กอยู่ ถ้าตัวใหญ่นี้ก็คงจะใส่แพมเพิร์สได้แล้วล่ะ แหม ตอนนี้หมาแอบมาจ้องแล้ว หมาหมา หมาแอบมาในห้อง ช่วงนี้สบายใจครับ อยู่ปล่อยอยู่ข้างนอกนี่ต้อง ต้องคอยดูครับ ไม่งั้นนี่หมา กลัวหมาที่สุดแล้วครับ งับคำเดียวนี่เรียบร้อยเลยครับ ยิ่งไม่มีแม่ด้วย เสียดายครับที่แม่เขาตายไป คือแม่เขาก็เป็นห่านจีนสีขาวตัวสวยเลยครับ ทั้งแม่ทั้งพ่อ ตอนนี้แม่ตายไปแล้วครับ ส่วนพ่อนี่ก็ อ่า ยังเจ้าของเดิมเขายังดูแลอยู่ครับ ผมก็ พี่อะไรชื่อพี่ ไม่พูดชื่อดีกว่าเนาะ คือพี่เขาก็ มีอยู่สองตัวครับ ตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวก็เสียดายมากเลยครับ อืม แล้วก็เอาไข่มาฟักนี่เอามาตั้งเจ็ดฟองนะครับ เสียดายคือ อ่า ไข่เน่าไม่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรครับ น่าจะเป็นการ พลิกไข่ครับ แต่ไข่ ไอ้ฟองที่เกิดแตงโมมานี่คือไม่ค่อยได้พลิกมัน แล้วก็ตั้งความชื้นไว้ไม่สูงด้วยครับ ความชื้นประมาณ สี่สิบ แล้วก็จะไปเพิ่มอัดในสัปดาห์สุดท้ายครับ เพิ่มสัปดาห์สุดท้าย อุณหภูมิก็ตั้งประมาณ ช่วงแรกๆใน สามสิบเจ็ดจุดแปด นะฮะ แล้วก็ช่วงเลยวันที่ สิบห้า สิบห้า ของการฟักไปเนี่ยก็จะเริ่มต่ำลงครับ เหลือประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม เนี่ยครับ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ ประมาณนี้ครับ จะไม่เกินนี้ แล้วก็พลิกไข่ก็เครื่องมันพลิกอัตโนมัติ ส่วนเครื่องที่ อ่า แมนนวลเนาะ ระบบแมนนวลที่ใช้ไข่ฟัก ผมไม่มีเวลาครับ ผมก็เลยเอาไปให้แม่ไก่ แล้วแม่ไก่ก็เผอิญเกิดลูกไก่มาพอดี ลูกไก่ฟักออกมาเป็นตัวพอดีครับ ก็เลยต้อง เอามาเข้าเครื่อง แล้วตอนนี้เข้าเครื่องก็เหลือแค่ อ่า ที่รอดมาก็เหลือแค่ฟองเดียวครับ นี่ฟองของแตงโมนี่ที่เหลือก็เสียดายมากเลย เน่าเลย ยังไม่เป็นตัวเลยนะครับ เสียไข่ อ่า ไข่เสียไข่ตาย โดยที่ยังไม่เป็นตัวเลย แกะไข่ดูก็เป็นน้ำเฉยๆครับ เป็นน้ำยัง หรือว่ามีเชื้อนี่น่าจะมีครับ แต่ อ่า มีเชื้อ มีเชื้อนี่มีแต่ สงสัยจะ เชื้ออาจจะตายครับ ทำให้ เน่าไป เสียดายครับ โอ้ ถ้าอย่างนั้นได้สัก ห้าฟองนี่เนาะ กำลังดีนะฮะ อันนี้ก็ ตัวหนึ่งนี่ก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับ ลูกห่านหนึ่งตัวนี้ แต่เขาค่อนข้างที่จะน่ารักครับ น่ารักกว่า น่ารักกว่าเป็ดไหมก็พอๆกันนะผมว่านะ ลูกเป็ดก็พอๆกัน ลูกเป็ดที่ฟักไปรอบที่แล้วนี่ก็ เอาไป ให้คนเขาเลี้ยงแล้วครับเพราะว่าเยอะเขาสั่งไว้เขาสั่งให้ฝากฟัก เยอะแล้วส่วนห่านนี่ ใจจริงก็ จะไปให้พี่เขาครับ ได้มาฟองเดียวก็เสียดาย อีกอย่างนึงคือแม่เขาก็ไม่มีด้วยก็เลย ก็เลยพี่เขาก็เลยให้ให้ผมเลี้ยงเลยมีตัวเดียวน้องเอาไปเลย เดี๋ยวถ้าโตแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะมาเที่ยวหา ครับเดี๋ยวก็ตอนช่วงเล็กๆอยู่นี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวหา พี่เขาครับ ขอบคุณพี่เขามากเลยครับที่ ไว้ใจเนาะให้มาให้มาฟักให้ ให้มาฟักให้แต่ก็ยังว่าแหละ เราก็ครั้งแรกเหมือนกันก็เลย ทำพลาดไปเยอะนะทำพลาดไปเยอะเสียดายครับถ้าอย่างนั้นได้จะได้เยอะกว่านี้ อ่า เดี๋ยววิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ยังไงก็ ฝากไว้เป็นความรู้นะครับ อาจจะมีแค่รูปเป็ดกับเสียงที่ผมพูดไปนี้อาจจะไม่ได้อะไรมาก อาจจะฟังเล่นๆได้อยู่ครับเห็นว่าบ่นอะไรก็ ไม่มีอะไรหรอกครับคือมันเป็นช่องทางเดียวเนาะที่ผมสามารถเผยแพร่ได้ ทาง Facebook ทางอะไรนี่ผมก็ไม่ค่อย เผยแพร่ครับเพราะว่ามัน มันเป็นส่วนตัวนะครับผมก็เลย เอามาเผยแพร่ทาง YouTube นี่เอง มันน่าจะง่ายกว่าแล้วก็ใครที่ติดตามอยู่อันนี้ก็จะจะได้ดูง่ายๆครับ อัปเดตสถานะง่ายๆหมูเห็ดเป็ดไก่ครับ เห็ดนี่ก็มีแล้วหมูนี่หมูนี่ยังไม่มีครับแต่แต่เป็ดชื่อหมูนะมีแล้ว ครับยังไงฝาก ฝากติดตามด้วยนะครับฝากดูฝากอันนั้นได้ประโยชน์ไม่ไม่ได้ประโยชน์ยังไงก็ คอมเมนต์ไว้นะครับเพราะว่าอ่าผมก็ถ้าผมมีความรู้อะไรอัปเดตใหม่ๆหรือ เรื่องใหม่ๆนี่ผมก็พยายามลงไว้นะครับผมจะไม่ค่อย ตามกระแสคนอื่นเขาเท่าไหร่ครับ ครับใครที่อยากเลี้ยงหรือประสบปัญหาอ๋ออีกอย่างนึงครับคือ วัคซีนนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้านี้คงจะต้องฉีดวัคซีนละ ทั้งลูกเป็ดที่เกิดมาด้วยแล้วก็ ไก่ มันเข้าปีใหม่แล้วครับทั้งไก่ทั้งเป็ดที่ ไก่เป็ดที่ต้องอ่าที่เลี้ยงไว้ครับเดี๋ยวจะทำวัคซีนใหม่ทั้งหมดเลยนะ วัคซีนรวมนะครับทุกโรคนะครับ ครับยังไงก็ฝาก ติดตามฝากชมไม่ติดตามก็ได้ครับ กดชมเล่นๆ ชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กด dislike ไว้หรือ ผม ครับ ถ้าใครฝากใครอยากจะติดตามก็ขอขอบคุณครับ สวัสดี อ่า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ